สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กินข้าว
กินข้าวแรงพี่น้องฝนตกพรำๆค่ะ
แม่ต้มให้ยัว
สวัสดีนะคะ อันนี้ก็จะมีแกง หน่อไม้ไข่ดาวแล้วก็ผัดหน่อไม้ดองนะคะ ผัดหน่อไม้ดองใส่
หมูสับ
หมูสับนะฝนตกพี่น้องไม่ได้ฝนตกดีค่ะ กินกับลูกๆผลไม้ก็มีในไร่เราก็จะเป็นกล้วยกับน้อยหน่านะคะ
บะเกียบ
เออเขียบแล้วก็มีตะกะแตนนะจ๊ะตะกะแตนยังอยู่ปูปูทับดอกจำปานะคะ กินข้าวกับบรรดาลูกๆค่ะ วันนี้วันที่สิบครับ วันที่สิบไปรับมาไม่อีกแล้วพี่น้อง มาชิวาว่าสองตัวจ้ะ ชิวาว่าสองตัว ชื่อว่าพลอยกับไพลินเพศผู้ค่ะเอ้ยเพศเมีย
ส่งเงินมาเนี่ยแม่ต้มหมูอยู่
ฝนตกดีครับพี่น้องตอนนี้หกโมงแต่แบบมืดแบบ มืดฟ้ามัวดินเลยค่ะ
อ๋อรู้แล้ว
กินข้าวแล้วก็จะอาบน้ำนอน ไปวัดมาวันนี้
แล้วตื่นตีสามนะ
อืม แล้วก็ทำกับข้าวไปให้แม่ แม่แล้วก็ป่วยเนาะจ้ะ ก็ได้ลูกไผ่มาดูแล อืม
หิวมากนะเนี่ย จะสุกแล้ว
สวยงามค่ะ
ที่หลานหิวบ่ลูก
ก็สิตกบนเสาแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้รู้แล้ว
ตกแบบ
คนหิวมาก
ต่อเนื่อง ลูกหิวค่ะ ถุงทองหิว
หิวเข่าคักบ่
นี่ไงคะชิวาว่าตัวใหม่ของเราสองตัว
โอ้
น้องพลอยกับน้องไพลิน
ถึงว่าหิวข้าว
น้องพลอยจะตัวสีดำไพลินจะตัวสีครีมนะคะแต่ฝั่งนู้นหิวข้าว
หิวข้าวโว้ยไหวแล้ว
ฝั่งนี้หิวข้าวค่ะถุงเงินกับถุงทองหิวข้าวคุณแม่เขาต้มหมูให้อยู่นะคะ ต้มหมูให้อยู่เขากินหมูวันละโลเนาะอันนี้เป็นลูกรักที่แบบอยู่ด้วยกันมานะคะ
โอเค
เวลาที่แบบไม่ลำบากแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนลำบากค่ะในวันที่ไม่ลำบากเราก็จะไม่ทิ้งเขาให้เขาได้กินดีอยู่ดีนะคะ ฝนตกแท้งค่ะพี่น้อง ตกแบบ ตกจนแบบมีออเดอร์ส่งกล้วยไม้ดิฉันก็เอามาไว้ในเนี้ย ก็ให้ไม้มันแห้งก่อนนะฮะ ถึงจะได้ส่งได้ไม่งั้นส่งไปทางเปียกๆอะตายกล้วยไม้แบบ
โอ๊ยผู้ให้ค่ะคนนี้ ตื่นตั้งตีสาม
โอ้ย
ต้มหมูหมานะคะ
มีข้าวค่ะ มีต่อ
อ่ะคุณเงิน
ความสุขก็เท่านี้แหละพี่น้อง
เราอีถุงทองหิวไรโอ้ยบอกเป่าเลยลูกกู
เรามาอยู่บ้าน เงินมากินก่อน มากินก่อนก่อนให้เอาเข้าไปนำถุงเงิน ถุงเงินน่าจะเป็นหมูที่มาที่แบบว่า เป็นคุณนายในหน่อยนึงค่ะก็หมูไห่นั้นก็จะแบบย่างมี
ทองเดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยว โอ้ยหิว ทองมานี่
ช่วงนี้ ช่วงนี้ไปลงคลิปเลยพี่น้องที่ลงแบบมาสามปีแล้วขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดติดตามใหม่เรานะ กดติดตามเราใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมเนาะ
ข้าวนะคะ ไม่ลูกจ้า
ตอนนี้ผู้ติดตามช่องหนูจะหนึ่งพันแล้ว เราสองคนฝากกดติดตามช่อง A P O D Channel ด้วยนะคะ
อ่ะอ่ะ
คือช่วงนี้มันยังแบบลงวิธีการปลูกกล้วยไม้อะไรไม่ได้พี่น้อง คือฝนมันยังตกอยู่ ก็จะมีถ่ายแบบ
ถุงเงินมากิน
เออลงนิดๆหน่อยๆเนาะช่องเราเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะครับ
อ่ะ เงิน กิน อ่ะ เอาลูกอ่ะ
ป้าจิตลืมเอาปลาร้าไป
อยู่นะ อ่ะ
แกงหน่อไม้ใส่หมูอ่าโครงกระดูกหมูค่ะ
ผัดหน่อไม้เบิ้งอีถุง ถุงทองมันหิวเข่า
วันนี้เป็นเมนูหน่อไม้ทั้งหมด
ถุงทองหิว
ต้อนรับ ต้อนรับลูกอ่าพลอยไพลินเข้าบ้านค่ะ ไม่อยากออกไปไหน นางน่าจะตื่นร้องทั้งวันนางเปลี่ยนสถานที่นอนแต่เรานะไม่น่าจะได้ได้ได้ให้นอนห้องแอร์เพราะว่ากลัวเขาไม่สบาย
กินข้าวค่ะ
ที่ว่าว่า สิบสี่ตัวแล้วค่ะตอนนี้ที่บ้าน เป็นจำนวนเลขที่ตรงกับเลขทะเบียนบ้านของเราพอดีเราจะไม่เอาเพิ่มแล้ว พอแล้ว แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วค่ะ
ที่ใส่น้ำถุงทองที่ถุงทอง
ตั้งแต่เช้าจดเย็นเราดูแลหมาแบบนี่เราก็ทำงานไม่ได้ไปไหนเลยพี่น้องยุ่ง ยุ่งที่สุด มือวันซื้อเขาในเมือง ในเมืองอำเภอหนองบัวแดงนี้ก็จะห่างจากผมเพราะเพราะพวกผมอยู่บนภูเขาเนาะ อากาศมันก็จะดีหน่อย แล้วก็ อำเภอหนองบัวแดงห่างจากชัยภูมิประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโล เพราะว่าเราจะออกมาจากอำเภออีกนะครับ ตรงนี้มันก็จะไกลพอสมควรถึง
ถึงไหม
ถ้าประมาณสักหกสิบ เจ็ดสิบกว่ากิโลค่ะที่ออกมา ก็เราเป็นคนหลังเขาค่ะ ใครผ่านมาทางหนองบัวแดงอยากแวะเที่ยวก็มาได้นะคะยินดีต้อนรับ
โอ้
ไป
เชื่อยัง
นางขึ้นได้
กินข้าวละตั้งบ่ลูก ใช้น้ำผึ้งกินข้าวละตั้งเดี๋ยวแม่ห้ามแม่ห้ามโอ้ยเหลือโตนมันอยู่ไว้ มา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 
ลูกรักค่ะไม่ให้เข้าก่อนแล้วเขาก็จะกินเข้าหน้าต่างได้หน้าต่างสูงมากค่ะนางเข้ามาได้นางเก่งมาก
โอ้ยหลาเก่งหลาย หลาเก่งที่สุดในโลกในโลก โอ้ย วาง ทุ่งเงิน หยุด
เขาห่วงของกินกันนะฮะ ข้างนอกก็ใครอีกอะร้องโวยวายอีก
กินเนี่ย กินเข้าไป ไป
ห้านาที
พาที่ใส่น้ำผึ้งจริงเนาะ
วันนั้นมันก็เดินเข้ามาได้ฉันนั่งอยู่ตรงนี้แหละ มันเข้าตรงนั้นอะ นักสาวยิมนาสติกค่ะ นางกระโดดเข้ามาตรงหน้าต่างได้ค่ะหมาที่ฉันเก่งมาก เป็นสาวยิมนาสติกค่ะ อีกสองตัวข้างนอกก็จะนอน นอนในกรงสอง
หยุด
บนเถียงนาอีก สามสี่แล้วก็บนตรงหน้าห้องแม่อีกสามสี่ก็ทุกจุดจะเปิดพัดลมแล้วก็เปิดไฟไล่ยุงให้ทั้งหมดนะคะ
ถุงเงิน
ตอนกลางคืนใครอยากคิดจะเข้ามานะคะไม่รอดค่ะ
เขากินในเบิร์ดกินได้ลูก พอแล้วเอาไปหมูกิน
เมื่อข้างนอกยังไม่กินเลยเดี๋ยวก็น้อยใจอีก
เอออีใส่น้ำผึ้ง
เขาเขาเข้ามาเผื่อฝนตกสงสารเขาหมาข้างนอกคนเลย
อย่าเพิ่งเปิดเข้าไปในห้องแต่งตัวนะตรงนี้นะ มาถูกไหม ไปนะเพื่อน
เสียงไอ้อ้วนหรือนาคนาทีร้องอยู่ข้างนอก
นาที ไปเข้าไป อย่าเห็ดน้องเด้อ
กินข้าวกับหมาค่ะพวกผู้ฉัน ก็จะวุ่นวายโอลหม่านบ้านสายทองนิดนึง ไม่ได้กินดีหรอกพี่น้องที่เอ้ยคือมือ ทาสหมาค่ะ ตื่นมาก็พาไปอื้อไปที่
ฟ้าอีสานนำผึ่งปีนเขาหน้าต่างเนาะมันเก่งคัก
เป็นนักสาวยิมนาสติก กลางวันก็หาข้าวให้กินกลางนี่อีกบ่ายอีกอาบน้ำโอ้ปวดหัวค่ะดิฉัน ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะชีวิตนี้ เอาไข่ให้ใส่น้ำผึ้งหน่อย สักพักเดี๋ยวมันปีนขึ้นมากินข้าวบนโต๊ะอาหารด้วยแล้วค่ะ แต่กระหักพี่น้องเพราะเราสองคนเชื่อว่าการเลี้ยงหมามันมันค้ำชูเราแล้วก็ เหมือนมันหนุนดวงอะฮะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เราเลี้ยงแล้วเรามีความสุขไม่ได้เดือดร้อนใครเราก็เลี้ยงตามกำลังของเราอะค่ะก็พอที่จะหาให้เขากินได้อิ่มเนาะตรงนี้ เลี้ยงก็พยายามเลี้ยงให้ดีที่สุดค่ะ เพราะแต่ละตัวเอามาใหม่ก็จะอิจฉากันนู่นนี่นั่น กับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เราสองคนขอฝากกดติดตามช่อง Hot A Channel ด้วยนะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับผม ตอนนี้ช่องผมจะถึงพันคนแล้วเนาะทำไปแป๊บเดียวนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Hot A Channel แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมตรงนี้ เราจะถ่ายคลิปบ้าๆบอๆของเรานี่หาลงเพราะว่าเราเพิ่งทำช่องเนาะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามสวัสดีครับ สวัสดีค่ะหรือยัง